เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นตำนานบทใหม่นะคะเพราะว่าลุงแท็กซี่เนี่ยเขาง่วงเขาก็เลยขอหลับค่ะแล้วก็เลยให้ผู้โดยสารเนี่ยมาขับเองเรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องโกหกค่ะกลับถึงบ้านเนี่ยยังไม่หายแปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องขับเองแล้วก็จ่ายเองว่าก็เลยสงสัยนะคะสาวคนนึงค่ะถึงกับลั่นนะคะเพราะว่าเมื่อเธอแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยนั่งแท็กซี่ของคุณลุงคนนึงค่ะระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมจู่ๆคุณลุงเขาก็ถามขึ้นมานะคะว่าเธอขับรถเป็นไหมตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะถามทำไมคุณลุงจึงบอกเหตุผลว่าเนี่ยให้มาขับแทนหน่อยลุงง่วงจะขับต่อไม่ไหวอะไรแบบนี้นะคะงานนี้ค่ะผู้โดยสารก็เลยโอเคได้ไม่เป็นไรลุงไม่ไหวไม่เป็นไรรับบทเป็นคนขับให้คุณลุงค่ะให้คุณลุงได้งีบกันไปเลยนะคะคืออย่างนี้ค่ะเรื่องนี้นะคะมีสมาชิก Facebook ชื่อว่าคุณแอนแอนค่ะเขาออกมาโพสต์เรื่องราวสุดพีคส่งท้ายปีนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยแล้วก็แฟนหนุ่มเขาขึ้นรถแท็กซี่เลยค่ะแต่ว่าคนขับแท็กซี่ลุงแกง่วงนอนนะคะแกขับไม่ไหวแล้วจึงขอให้เธอแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยมาขับแทนค่ะซึ่งเธอกับแฟนหนุ่มเนี่ยก็ไม่รอช้านะคะรีบ ที่จะไปเปลี่ยนให้ทันทีค่ะเปลี่ยนให้คุณลุงเนี่ยได้นอนพักทันทีนะคะเธอก็ออกมาโพสต์เล่าค่ะบอกว่าลุงแท็กซี่เนี่ยเขาถามว่าหนูขับรถเป็นไหมเราก็บอกว่าทำไมคะลุงลุงแท็กซี่เลยบอกว่าลุงเนี่ยจะหลับมาขับให้หน่อยได้ไหมลุงไม่ไหวเธอก็เลยตัดสินใจบอกว่าโอเคแฟนหนูขับเป็นค่ะแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะคือคุณลุงเขาไม่ขับแล้วนะคะคุณลุงหลับจริงๆเลยหลับไปเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วเขาก็เลยให้แฟนเขาขับค่ะเขาบอกว่าเนี่ยอาชีพใหม่ปีนี้มีแต่อะไรสนุกๆทั้งนั้นเลยขับเองจ่ายเองนักเลงพอหลังจากเรื่องราวดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะบอกว่าเนี่ยก็ยังดีนะที่เขายังบอกอ่ะเอ็นดูคุณลุงเขาเหมือนกันดีแล้วครับน้องคนไม่ไหวดีแล้วที่เขารู้ตัวเองดีกว่าฝืนแล้วเอาผู้โดยสารไปเสี่ยงทิ้งกลางทางไม่ได้ก็กลัวเจอคันที่แบบว่าไม่ใจดีเท่าลุงหรือเปล่าช่วยๆกันนะครับน้องดีนะที่ลุงแกยังไปแบบไม่ไปต่อไม่งั้นมีจอดที่ปตท.แน่ๆเลยโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนก็อดเอ็นดูคุณลุงไม่ได้แล้วยังดีคุณผู้ชมค่ะที่คุณลุงเนี่ยเขารู้ตัวเองว่าเขาขับไม่ไหวนะคะก็เรียกได้ว่าคนขับก็คือคนจ่ายคนเดียวกันค่ะจ่ายเองขับเองนักเลงพอเลยค่ะ